ตัวเลขแนวทางบัดนี้แต่ละงวดที่แม่ได้เนี่ยแม่ได้มาจั่งใดจ้ะ
ก็ได้นำความฝันเฮาแหน่ก็กับ
ขออยู่นี่ล่ะค่ะจุดธูปขอแล้วยังมาแลกเพิ่นกับฝัน
เออขออยู่นี่ล่ะจุดธูปอืม นั่นล่ะ
นางเทียนกกับมาห้อง
นกเทีย
อ๋อ
นกมาห้องยามเขา
นก ก็อีกาก็มาฮ้อง
เขาทำบุญอยู่พระฉันเขาเขาทำบุญทำพิธีอยืนพระมันกะสิเอ้ยนกมันกะสิมาห้อง
นกมันก็สิมาฮ้อง เออ
เขาทำบุญกับพระอยู่
จ้ะ
นกมาห้องยายเพิ่นกะตีถือก
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วัดแก้วอุดมธรรมเนาะอันเห็นเจตุระวาอั่นอันทางอันวัดเพิ่นซื้อที่บ่แม่เพิ่นสิซื้อ
ค่ะ
แม่น
ที่อั่น
เออนี่นี่ล่ะสามไร่เงินเก็บหกแสน
ค่ะ สามไรหกแสน
อ่าอ่าสามไร่
ค่ะ
นี่แม่นบ่ค่ะบริเวณ
ค่ะ
นี่ลงไปจังสันเลย
นี้เนาะ
ลงไปสุดป่าพุ่นละจ้ะ
แม่จ้ะ ปลาหนแดนกับพวกคนน่ะ
บัดนี้อั่นแต่ว่าแห่งเงินนี่บ่ทันได้พอเพิ่น
บ
บ่ค่ะยังทันได้ทันได้แล้ว
่จ้าบ่ เอออันไหน
จ้า
จ้ะ
แล้ว นัดกันสามงวดพุ่นละ
อ๋อก็บอกบุญไปทาง FC สายบุญกับผู้เพิ่นอยากร่วมทำบุญนำหรือว่าเรื่องโชคลาภเนาะแม่ส่วนมาก
จ้ะ
จ้าจ้า
คันเรามีโชคทางอั่น
อ่า
เว้าง่ายๆเนาะมีโชค แต่ละงวด
ค่ะโชคทางนี้
แม่นงวดวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกนี่
ค่ะ ค่ะ หาเฮามีดวงทางนี้เข้าเจ้าพวกพวกแสวงดวงทางนี้มันหลาย
จ้า อ่า
จ้า
ค่ะ มันหลายดอกกะเข้าเจ้าก็อยากเสี่ยงดวงทางนี้ บางคนก็ดวงดีถึกไปแล้วหลายคนอยู่ค่ะ
อ๋อ กับวัดกับอัน
เถอะเถอะ
ค่ะ
ทาง
ไป
นี่
ภูมิ
แล้วแม่
ยายนี่เราก็ถึกประจำ
โอ้คุณแม่อิหยังน้อจ้ะนี่
จ้ะ คุณยายหม่องค่ะ
ยายมองเด้อ
ยายมองถูกประจำติแม่
จ้ะ ก็บ่ประจำปานใดลูกก็
หาถึกบ่อยอยู่
เออบ่บ่อยอยู่หั้งบ่หลาย <laughs> เฮาบ่มีทุนหลายเออก็พอได้ซื้ออาหารกันกินนี่ล่ะ
เขาบ่กล้าซื้อหลาย
ค่ะ
บ่ได้ซื้อได้ทำบุญ
มาได้ทำบุญนี่ล่ะ
ค่ะ
จ้า
ตัวเลขแนวทางบัดนี้แต่ละงวดที่แม่ได้เนี่ย แม่ได้มาจั่งใดจ้ะ
ก็ได้นำความฝันเฮาแหน่ก็กับ
ขออยู่นี่ล่ะค่ะจุดธูปขอแล้วยังมาแลกเพิ่นกับฝัน
เออขออยู่นี่ล่ะจุดธูปอืม
อืม
นั่นล่ะ
นางเทียนกกับมาห้อง
นกเทีย
นก
อ๋อ
นก
มาห้องยามเขา
ก็อีกาก็มาฮ้อง
เขาทำบุญอยู่พระฉันเขาเขาทำบุญทำพิธียืนพระมันกะสิเอ้ยนกมันกะสิมาห้อง
นกมันก็สิมาฮ้อง เออ
เขาทำบุญกับพระอยู่
จ้ะ
นกมาห้องยายเพิ่นกะตีถือก
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าเพราะว่าแม่นี่เป็นสายบุญเป็นทำบุญอยู่แล้วบัดนี้
เอาเราเราอันนั้นวัดเครื่องหนึงพุ่นนี่
คันบ่ฝัน
จ้ะ
คันบ่ฝันก็สิได้ยินนกร้องจั่งซี้
ค่ะ
บ่ซั้นก็สิเป็นเลขธูปที่
จ้า
แม่นเลข
จุดขอจั่งซี้
ค่ะ
ธูป
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
จ้า
บัดนี้งวดนี้เด้แม่งวดนี้แม่ฝันไปจ้ะ
งวดนี้ก็บ่ทันได้ฝันฝันก็จับบ่ทันได้ได้แม่ลูก
กะอันนั้น
เออ
อ๋อ
เด็กก็ยังว่าสามสี่
ก็ได้ได้ได้แต่พระพระครูเพิ่นก็ได้อยู่นี่แหละ
สี่สามสามสี่หยังล่ะ
เป็นเลข
บ่เลข
เออ
อิหยังค่ะ
เลขทูบ
ธูปบ่
เออเลขธูปน่ะมัน
จ้ะ เลข
340แม่ลูกของไอ้ไข่ก็340คือกันมื้อ
เป็นเลขธูปเลขธูปนี่จุดขอจั่งใดจ้ะ
แม่น เออ จุดเฮาก็อธิษฐานในใจเฮาอยู่นี่ล่ะ เมื่อเมื่องานนั่นล่ะ
งานงานหยังคะแม่
งานนี่เด้งานบวงสรวง
งานบวงสรวงเพิ่นรอพระ
อ๋
รอพระพระพุทธ
พระใหญ่เฮานี่
อ
รูปใหญ่
เออ
ในลานถ้ำ
พระพุทธรูป
นี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
งานจ้ะจ้ะ
ไอ้ปีหนึ่งเสียข่าวปริวาสเท่อหนึ่งนี่คุณแม่ตู่ผ้ารวยนี่เกตู่ผ้ารวยแล้วสิมา
เพิ่นพามาประสบปีนน่ะเออเออ
มาเฮ็ดประจำมาไทยประจำ
จ้ะ
ค่ะ
แม่ตู่ผ้ารวยนี่
ค่ะ
เลขกับเขาตลอดเดิเนาะ
ล่ะ
จ้า
ตอนที่เห็น
เออ
ค่ะ
เพิ่นเขานั่น
เนาะตอนนั้นเนาะเขา
ค่ะ
แม่นเขาตลอดเขาปริวาส
ปริวาสน่ะเขาตลอด เออปริวาส
พระหลายๆ พระบ่พระองค์หนึ่งฝันกับองค์หนึ่งฝัน
เออ เออ
จ้า
เนาะเขาตลอด
เพิ่นก็บอกญาติโยม
แม่นเออ
เป็นเจ้าทีมาบอกพร้อม
นี่แหละเจ้าทีเพิ่นเมื่อนั่นก็ไปล้างล้างท่าให้เพิ่นก็ย้ายกับตา
ค่ะ
บ่
ลุกออกมาอาบสงน้ำเด้อขาน้อยมาสงน้ำให้เราว่าซั่นถึงเทั้งถาดเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอยู่ถาดเพิ่น
แม่น
วันนี้วันนี้ฝันบ่ตั้งแต่ไปล้างถาดเพิ่นมา
กะฝันเรื่อยๆไปนั่นน่ะเออเออให้จับโตว่าให้ได้
โอ้ฝันเรื่อยๆ อืมแต่ว่าก็เลยว่าอั่น
เออ เออ
เลขธูปมือปันนี่แหละว่าติ
เออ
ค่ะมื้อบวงสรวง
แม่น
เป็นเลขพระครู่
ค่ะ
พระครู่เพิ่นหยิบให้
ค่ะ
เอาไปจุด
ค่ะ
อ๋อแล้วก็
เออ
พระครู่เพิ่นอธิษฐาน
แม่พระครูเพิ่นอธิษฐาน
ค่ะ
แต่ว่าคันพระครู่ปล่อยอยู่นี่ยามใดออกยามนั้นเด้
แม่ตั้งเลขรถเพิ่นตัวใดมื้อนั้นมันออกมาออกเลขรถเพิ่นพร้อมเด้เลขพระครูแม่
เลขรถพระครู่เจ็ดห้า
เพิ่นรถเก๋งหรือเลขหยัง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าบ่
ค่ะ
แล้วเราขี่รถตู้มารถเก๋งรถเก๋งเจ็ดห้า
รถรถเก๋ง
คันรถเก๋งนั่นยายเบิ่งแล้วมันเป็นหกหกแปดเด้
แม่นบ่รถอันอันที่ว่าเจ็ดห้า
คันเก๋งสีดำเจ็ดหาเป็นรถ มันสองคันบ่รถเพิ่น
รถเพิ่นมารถเก๋ง
สองสามคันกับรถตู้
เจ็ดห้า
เพิ่นบ่ได้มารถตู้
เก๋งขาวบ่
อ่ารถเก๋ง
รถเก๋ง
เออคันเก๋งขาวมันเจ็ดห้า
สีขาว คือแสดงว่าเป็นเลขทูป
เลขถูกเพิ่นบอกเลย
แม่มั่นใจบ่เลขทูปเพิ่นเพิ่นวางใดพระครู่วางใด
มั่นใจอยู่เออ ว่าว่าออกเพิ่นออกมาจากนี่ร้านจุดถูกแล้วเพิ่นว่าโยมโยมแม่โยมแม่
อ่ะ
เห็นแล้วเด้อเลขอย่าอย่าจะไปซื้อตัวอื่นสามสามสี่ศูนย์นะซั่นว่า
โอ
โอ้เพิ่นมาบ้อกแม่เลย
แม่น
อืม
บาดนี้หมอพราหมณ์ก็คือกันยายมองยายมอง
อืม
อย่าสิลืมเลขไอ้ไข่ก็มีเด้อ
อืม
อันสามสี่ศูนย์คือกันเพิ่นว่าจั่งซี้เออตัว
นี่ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เดียวกัน หมอพราหมณ์ก็ได้เพิ่นบอกมื้อนั้นน่ะ
อืม
แม่ก็มั่นใจ เพราะว่า
ก็ได้มั่นใจอยู่
พระครูนี่เพิ่นก็
แม่นพระโกมแม่นเพิ่นให้โชคเพิ่นแต่ไปไสเพิ่นถือตลอดได้แม่ออกเขาเจ้า
ให้โชคมาตลอดแม่นบ่แม่ ค่ะเพิ่น
เขาเจ้าก็นำมาคือกันน่ะแม่ออกเพิ่นก็ได้วัดบัวลภาเฮานี่เสลภูมิ
จ้ะ บัดนี้เพิ่นก็แฮ่งมาบอกแม่ แม่ก็แฮ่งมั่นใจ
แม่นแม่นเพิ่นก็บัวว่าย่างออกจากธูปนี่เพิ่นก็ว่าโยมแม่โยมแม่ได้แล้วเด้อเลขเพิ่นว่าตัวใดล่ะพระครู
อืม
อันสามสี่ศูนย์บ่มีตัวอื่นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เออ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าไปซื้อตัวอื่นติ
แม่นสามสี่ศูนย์เลขเงินเงินเงินเราได้มื้อนั้นเท่าใดก็หกหมื่นบ่หกหมื่นหก
ก็ลงท้าย40คือเก่า
หกหมื่นหกพันสี่
บ่ไปบ่แม่นได้
อืม
ร้อย
รวมรวมเบ็ดเสร็จแล้วสิ
โอโอรวมเบ็ดเสร็จเจตู่บ่รู้รู้แต่รู้แต่ท้ายของพระครู
แม่น หกหมื่นเออได้เงินหกหมื่นบ่มื้อ
หกหมื่นหกพันเอ้
หกหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ
หกร้อย
น่ะ
อ้าว
บ่แม่นเด้ป้า
หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ
ก็ลงท้าย40 ยังว่าพระครูเพิ่น
เออ
เออ
เออเออ
ก็ว่าอยู่ 40เด้อ
เออ
เออสี่
เพิ่นยังว่า
โอ้ก็ลง40
ศูนย์เออ
เออ
ตรงกัน
จ้า
แม่น
จ้า
แล้วเลขเลขรถปูนอีกรถปูนคันแรกน่ะ34บัดนี้เอ้าตรงกับเลขธูปแหม
อ่า อืม
สี่มี 40กับ34นี่ล่ะที่เจ๋งๆอยู่ตอนนี้นะ
อ๋อ
อืม
มันเป็นเลขตรงกัน
แม่นมันตรงกันหมดซุอย่าง
มันสิตรงกันมันมันหลายหลายอย่างเหรอมาตรงกัน
มันตรงกันทุกอย่างแล้วบัดนี้ธูปก็แตกพร้อมเนาะแม่หม่องเนาะ
จ้า
แม่นถูกก็แตก
ธูปอีแม่นี่เราอยู่ในครัวเราสิบ่เห็น
จ้าอยู่ใน
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ออก
นำเฮาดอก
ครัว
แต่ว่าแม่หม่องน่ะอยู่
มา อยู่นี่ล่ะ
คือ ธูปนี่ถ่ายอยู่ดีๆ
แมน
เออ
นี่ถ่ายออกดีๆ แตกออกเลย
ทายที่ดีแตก
จากเห็นชัดๆแล้ว
แม่นเห็นตัวเลขชัดๆนี่แตกงะออกเอา
แตกเออ
ว่าแม่น
คือเป็น
แตกงะออกมา
สิแตกสามตัวบ่แม่
ก็คิดอยู่เดี๋ยวนี้คิด
ฮะ
ว่าแม่นมันสิแตกสามตัวบ่
อีหลี
จัก
คิดอยู่ผู้น่ะเว้าแล้วคนชิงลุก
มันแตกออกมาเลยเลยเนาะมื้อนั้นเราได้
แม่นแม่มันแตกเลย แล้วบัดนี้
แตก
อาจารย์เรามาอั่นอันโปรยดอกไม้บัดที่นี่
เออ
แฮ่งคักบัดที่นี่
ติ
มันแตกออก
แม่น
โปรยดอกไม้พระ
เลยได้ป้ามื้อ
พระอาจารย์วิระบอกมาโปรย
บ่พระอาจารย์
แม่น
อาจารย์ต้อย
ต้อยเฮานี่
อาจารย์ต้อย
จ้า
โปรยดอกไม้แฮ่ง
โปยโปยเออ
แห้งแตกเลย
แตกแฮกแตกหมดเลยเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส วัด
แมน
เออ เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
จังหวะที่
คนน่ะคนเที่ยงลูกข้างหน้า
ที่อั่น เจ้าอาวาสเพิ่นโปรย
พออยู่นี่
แม่น
ดอกไม้
พออยู่นี่
ค่ะ
จังหวะที่เพิ่นโปรยดอกไม้นั่นล่ะ
ธูปก็
เออ
ธูปแตกออก
แตก
ธูปแตก
เลย
เออ
เลย
ที่แรกเพิ่นสิผ่ากลาง
อืม
แต่บ่หลุดแต่บ่แตกแต่เห็นตัวเลขอยู่สิผ่าตัวเลขออกน่ะบัดนี้พอแต่เราโปรยดอกไม้เท่านั้นล่ะ
แม่น โอ้ยมันก็แตก
เออ
ธูปแตกเปียงออกเลยมุ
เลย
เออ
นอับหับเลย
เออ
บ่เหลือจักโตเลยเหลือตั้งตั้งแต่อันเล็ก
จ้ะ เพราะว่าฤทธิ์เดชเพิ่นเก่งแล้วอาจารย์น่ะว่า
สี่กี่ดี เราเว้าซื่อๆเด้ลอยเด้
เพิ่นบอกบ่ซื้อเด้
พอตัวเต
บ่ซื้อ
สองคนพอเจอเลย
แม่นเราเว้าซื่อๆเดะ
แต่ว่าคุณแม่นี่
เว้าซื่อๆ
เด้
ซื้อเนาะแม่
แม่น
จ้า
เนาะ
แม่น
เด้
มันก็เสี่ยงแต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายบ่ได้นั่นหลายเสี่ยงพอได้ลุ้นได้ฟัง
แม่นเราก็แม่นจ้ะ ก็เที่ยละสามร้อยสองร้อยไปน่ะเออ
คันถูกก็พอได้ซื้อแนวอั่นมาวัดมาว่ามาทำบุญ
แม่นแนวมาวัดมาว่าจ้ะจ้ะ
แล้วก็ไปมีงานไส
ขาดเขินหยังก็ช่วยเพิ่นตลอดนั่นน่ะ
จ้า
อาจารย์ก็ได้
เพราะว่าคันเว้าตรงๆคันนั้นผู้เฒ่านำบ้านเรานี่คันบ่มีเงินตัวนี้มามันก็คือไปหาเฮ็ดงานบ่ได้รับจ้างบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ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 
ลูกหลานให้มาเราก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อนั่นซื้อนี่มาวัดมาว่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ นี่เฮ็ดเฮ็ดกับอาจารย์นี่ลางมื้อก็แล้วสี่กระบะก็ยังได้กลับ
อ๋อมามาทำ
ยายแม่ยายก็สมปูนอยู่นี่ล่ะกับปู่ป้า
อ๋อได้บุญนำตอนนี้
สมบุญหยังก็แม่นเบิดหม้องเทมาแล้วคือกันน่ะ
อืม
จ้าโอ้ค้ำวัดอีหลีแม่นบ่แม่
ก็ซอย
ค่ำ
ซอยตามป่านเป็นหยัง ซอยจนแล้วพุ่นน่ะ
หน้าเรางามงาม
อันใดขาดเขินก็ว่าโยมแม่มองเล็กบ่พอเหลือจักโตก็ได้ซอยให้ว่า
เออ หน้าหน้าอ้อยซ้อยอยู่เนาะ อ้อยช่วยอยู่หน้าน่ะอ้อยช่วยอยู่
จังบ่งามบ่ทันได้ขัด
พิมพ์พิมพ์หน้า
หน้าเรา
เออ
เพิ่น
งามงาม
พิมพ์หน้าเพิ่นงามค่ะ
อ๋อมื้อนั้นกับบวงสรวงอยู่นี่เลยติ
แม่น
ค่ะนี่แหละนี่
ค่ะ
เออ
โต๊ะบวงสรวงงานได้ลืออยู่ ค่ะ
ก็ลำให้อาจารย์ฟังอยู่เพิ่นก็
งามบาสัน
อ้าวแม่เป็นหมอลำบ่
เพิ่นก็ได้เอาเงินให้กับหมอลำเพิ่น เห็นสิดอก แต่ว่าก็ลำให้ได้
เอาเอาออกไปแม่ลูกออกไปแม่
ค่ะ
ค่ะนี่ตัวเลขเนาะค่ะ แอดก็เขียนผิดก็บ่ผิดดอกเนาะค่ะเฮาก็มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน แต่ว่ามันก็อยู่ในชุดนี้
หาเทียเพิ่นอยู่มือใส่
อืม
เนาะค่ะ
แม่นะเพิ่นดนบันดาลให้เขียน
แม่น แกเพิ่นให้เฮากลับ
แม่นนะเทียเพิ่นอยู่มือใส่
จ้า
จ้า
430 แต่ว่าเลขทูปที่จริงน่ะ340เนาะค่ะแม่
จ้า 340เออ
มันบ่แม่นแม่นแล้วบ่เนาะบัดนี้
เออ
พายุเขาเฮา
อืม